นี่ครับผม อาจารย์โน ขึ้นรอเลย นี่ยังไง
เดี๋ยว
แม่นอยู่ติ
อืม
มัวมืดหมอกคักบัดนี้ นี่ครับผม ออกล่ามือหมอกนะโอ้ยหมอกไหมวันอาทิตย์ที่ ที่เท่าไรอาจารย์นี่ครับไปต้อนนกนะครับมื้อนี้นี่อาจารย์โนไปใช้สวัสดีครับอาจารย์โนครับผม
ที่ห้าครับที่ห้า สวัสดีครับ
ไปใช้มือนี่
ไปไปทางไหนล่ะ
แปดเดียวว่าฮอเป้าหมายฮอ
แปดติ้วไปแสนผู้ดาครับ
แสนผู้ด่านว่านี่ครับออกล่าแถวใกล้ๆเบื้องหลวงมาวงแสนผู้ด่านเนาะเพิ่นเนาะ
แสนผู้ดาครับ
บ้านโพเนาะ
บ้านโพบ้านโพแถวบ้านโพ
บ้านโพแสนผู้ด่าน มากับหมอกครับมือนี่หมอกวันอาทิตย์โอ้หมอก
คือบ่บูนี่มองนะครับ
หมอกกึดหนาเนี่ยโอ้
เจ็ดโมงครึ่งนะครับนี่มองยังไงเนี่ย
เตือไปเดี๋ยวไปเห็นป้ายได้ผลหมอก สุดยอดเลยหมอก
ที่ออกเลยครับ การตึกเอา
ออกซะนี่นี่ออกนี่ละเตีย
ออกนี่เลยครับนี่
อ่ารอติดตามครับผมออกล่าอาจารย์นุเดอะมูฟวี่ครับป้ารอติดตามครับผม นี่ครับหมายครับบูหมอกไหม เกิดมา เอ้ยออกไปต้อนนกไม่เคยพ่อหมอกที่เทียหรือเปล่าครับว่าเดี๋ยวไปเห็นอย่างเลยมันจะได้ว่าละนกมือนี่ ป้าตีโถอีพอ วันนี้ยินเสียงนกเลยครับผมโอ้หมอกไหม โทรศัพท์กับฟ้าไปน้ำเลย เบิ่งครับถนน มันที่เป็นอะไรนกวะครับ เบิ่งครับหมอก ความลางของหมอก คุณน่ะ นี่เจ็ดโมงครึ่งเลยครับนี่นี่ครับผม เจ็ดโมงจิแปดโมงเลยเห็นว่าอาจารย์เนาะ
แปดโมงแล้วครับ
นี่ครับมา บัดนี้วาง เอามาต่อมานี่อาจารย์เนาะ
โอ้นกฝึกมาตัวหนึ่งครับนกต่อตัวหนึ่ง
ออกมาสองสองตอนวะ
มาสองตัว
มาสองอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์บ่ว่างอาจารย์ต้อมก็ว่างอาจารย์เทียบก็ว่าง
อาจารย์เทียบว่า มาว่างตรงกันครับ
โอ้ยแก้นะครับ <laughs>
นี่
นี่ครับผม
เจ้าสำลีครับ
เจ้าสำเนียนว่าลูกรักคนนี้ครับผม
เนี่ย เมื่อไหร่ว่า สองเดือนหรือมั้งนี่
เจ้าสำเนียน
เออเมื่อไหร่ว่าสองเดือนแล้วนี่
เอาครับลองติดตามครับแล้วเตรียมอุปกรณ์นะครับผม โอ้หมอกตึบเลย
ใส่มึงไปทั้งพุ่นติครัว
เอาครับ ครับผม นี่ครับผม อาจารย์โน ขึ้นรอเลย นี่ยังไง
เดี๋ยว
แม่นอยู่ติ
อืม
มัวมืดหมอกคักบัดนี้ เอาขึ้นนี่รถนี่ กูว่า
เป็นงานนี่ครับ
อืม กระจอยว่ามานาติ
ประมาณ
ป้าเขาเลยครับนี่ทงแปดเดียว แสนผู้ดาด
หางาขึ้นก่อนครับต้นสนขึ้นยากนะ
ไม่ยากหรอกไว้กี่เดียนได้งา
ต้นไผ่มันหนา
ปาดหมอกไหมบ่เห็นเลยเลยนี่ บ่เห็นต้นไม้บ่เห็นต้นหยังเลยครับนี่ โทรศัพท์ฟ้าไปเลยนี่นี่เอาไว้นี่นี่ไป นั่น
เฮ้ยเป็นไว้ต้นนั้น
นั่นงานต้นนี้ละมันเว้นไว้ แล้วนั่นเขาไปย่างต่อทั้งพุ่น อันนี้เอาเพียงนี่ละ นี่ครับมันมีสามกุกอยู่ครับอยู่นี่อยู่แดนนี่ตอนนั้นมากับมั่วจานวิชาญ ป้าหมอกบรรยากาศ
ผมจะเอานี่
อยู่นี่ละสามกุก เดี๋ยวลองครับ เจ้าสำลี เจ้ายังก็
นี่นะ
มันขึ้นไปงานเลย
โอ้ อันนี้ก็จะหักจน
เดี๋ยวเราติดตามครับผม นี่ครับเจ้าสำลีครับผม มามือหมอกหนาตึบเลย
แต่ว่างานนั้นไม่กลัวกู
ไปย่างไปเบิ้งลงเลยโก้ก็
งานสีออกมา
นกก็เริ่มเจิดลงมาพี่ละจากน้อยสวยๆ สุดยอดครับผม รอติดตามครับ
มีงานนี่ครับ
เออนี่งาซีไม้ละให้มันพเนียดลงลงมาโลด
ต้นไม้ต้นบุญนะครับ
ต้นใส่ต้นกับผักกระเดาว่าเฮา
ต้นนี้ไงครับโอ้ดิ
นี่ผักกระเดางานนี่ไม่ครัว ใส่ต้นผักกระเดานี่จ้างนี่ไหม งานจังแปลนดี
หมดแดง ว่า หมดแดง
ครับขึ้นแล้วครับ
ได้งานหน่อยๆจริง
เออใช้งานหน่อยโน้มมาโลด เอาครับเริ่มแล้วสิทธิ์ขนแล้ว
ไม่ได้ออกสองอย่างนะต้องเป็นที่ ทานี่ครับ
เออแม่งใช่ละ
นกหมานเห็นยังไงก็หมานครับ ไม่มีสิ่งอยู่ทาง
ลูกมาเลี้ยงอะไรกับมันก็น่ะ พุ่นพุ่นพุ่นขันอยู่พุ่น
ยังไกลขันบอกว่า โอ้เมียนะครับ
ไกลยังไงอ่ะ นี่ครับผม โอ้ก็
เอาตัวเมีย
เอาไว้มองอันนี้พูดป่ะ
ล้มมาสิว่าควรบึ้มมา
เวียงหรอกลองเบิ่งไป เอาไว้ยังสี่จ้านี่
จำพูดป่ะเนาะ
เอาไหนนี่
อันนี้ท่านมีสื่อครับ
นกฝึกเตี้ย
นกฝึก
นกฝึกน้ำครับตัวหนึ่ง พุ่นพุ่นสามกุก
ได้
พุ่น อยู่ฟังเก้าวันพุ่น กุกกู้กู้กุกกุกกุก
นี่ทางวัดต้น
นี่ใส่สายไฟนี่ก็ได้ครูบ่า
มันดีขันเนาะ
มีหมาบ่เบิ่งก่อนเด้อมีหมาได้เห็นนี่ ว่าเราหมานี่มันใช้สายไฟนี่มองไปอย่างเดียวนี่ไป ขึ้นสายมึงเลยเฮา นี่หัวเสานี่โปไฟนี่แล้วมันก็มาละ นี่รถนี่ ฟ้าโปใกล้นี่เออนี่เสานี่เลยนี่ ต้องไปไกลดอกนี่จังเห็น เฮาก็ว่ากล้องมาใส่
เสียง
ขึ้นสายเลยพุ่นเอาขึ้นแล้วพุ่นแล้วพุ่น
ไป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  นกตัวตายพวก
รถมา
ตื่นรถ
บ่ตื่นหรอกตื่นยังโดดมาเที่ยหนึ่ง
เคยเห็นนก
ขึ้นไปรถ ถ้ามันคัน นี่ครับผม เอาขึ้นไว้ซ้ายเลยนี่นกฝึกตัวนี้ ตอนนั้นมีสื่อสองกุกเตี่ย
ออกออกว่าจะเรียกครับ
ออกป้าเทียแรกเลยครับนี่ สายไฟครับ แม่นป้าครับ อืม โอ้ยหมอกไหม พี่น้อง
นี่
เก็บไว้กินเดียวไปแกงเตี๋ย
เมียน
แนวนี้แซ่บ มันหลายบ่ล่ะท่านี้ก็แกงอิ่มตัว
เลี้ยง
ลองมาครับผมหมานบ่มื้อนี้ นั่นครับผม ของดีในป่า เอาครับนกป่าโตแล้วครับ
นี่นกฝึกออกป่าที่เรียกเลยเลย
นี่นกฝึกออกป่าเสียแรกเลยครับท่านมีเสือ นี่ครับผม
ออกสำลีมาพี่ โอ้ขันเขียวดีนะ ผ่านผ่านผ่าน
โอ้คันดีเลยเนาะ
เออขันเขียวดี
คันเลี้ยงดีว่ะ
โอ้นกป่าหลาย เสียงมวนอยู่เว้ยอยู่ในเฮียนก็เสียงน้อยๆหนึ่ง
อืม โอ้หนูเขาเสียงใหญ่ตัวนี้ เนาะ
อืม
มันหลายตัวในฟังบอกอยู่บ้าน โอ้เขียวดีใช่ปะ
เสียงมันกบกันเนาะเสียงแก้วเลยนี่
บอกแล้วให้เอาเขาสวามานำมาเบิ่งเขาสวานี่ เห็นเขาสวาปลาเต็มอยู่ว่าอยู่ เบิ่งดู ต้องมาบ่เหลือเลยนี่
สำลีออกมาดีว่า
นี่ครับ โอ้นกป่าหลายขนาดครับผม นี่ครับโอ้ย เต็มป่าเลยครับ สีออกมาวะครับ ตีตะไลมาจับนี่แหละครับ ของกุ๊กครับผม อืมตีตะไลมาก่อนแล้วตีตะไลมาแล้ว มาแล้วครับนกปลามาแล้วครับนี่ครับสองตัวครับปลามาแล้ว ปลามาแล้วครับผม นี่ครับนกปลามาแล้วก็ไม่ยังกัน นกปลามาแล้ว นี่เจ้าของบ้าน ออกมาแล้ว บินหนีแล้วครับ ตัวนึงแล้วไปก็ได้ นั่น นั่นเจ้าของบ้าน ออกมาถ่ายรูปหมอก โอ้ยหนีไปแล้วนกคน โอ้ยเบิ่งมาถ่ายรูปเบิ่ง มาถ่ายอยู่หม่องนกอยู่ครับเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วครับ นี่ นกเล่นนี่คนเจ้าของบ้าน นี่นก นั่นครับ ไม่อยากคือพ่อแต่แนวนี้เถอะบัว ออกมาถ่ายรูปไปหันว่านกกำลังเข้าร่วม โอ้ เอาไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว นกกำลังมาร่วมไหมครับเมื่อกี้นี่เอ้ยเนาะ สุดยอดเลยว่ะ